ก็โอเคกันด้วยนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวอินเดีย ชาวจีน ชาวไทย ชาวอังกฤษ ชาวฝรั่งเศส ชาวอาร์เจนตินา ชาวโปรตุเกส ชาวเหนือ ชาวอีสาน ชาวใต้ ชาวภาคกลาง ทุกคนด้วยครับ อยู่กับผม แดนนี่ คนหล่อหน้ามนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีจิตวิทยาฟรีไฟนะครับ ให้เรามีโอกาสชนะศัตรูเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นนะครับผม ก็วันนี้จะมาสอนนะว่ามันจะทำยังไงจิตวิทยาของฟรีไฟมีอะไรบ้าง คลิปนี้สั้นๆ แต่ได้ใจความมีแต่น้ำไม่มีเนื้อ เฮ้ย มีแต่เนื้อไม่มีน้ำเฮ้ยเออถูกแล้วนะครับผม จะไม่พูดให้ฟังแต่จะทำให้ดูรู้เรื่องนี่ครับไม่ได้เก่งให้ใครกลัว แต่พอตัวไม่กลัวใคร ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด แต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กครับยูเยี่ยงมาขั้นแรกนะครับ จิตวิทยาสาย dark อาจจะมีแค่ข้อเดียวแบบสั้นๆเลยนะครับ ข้อเดียวหรือ2ข้อไม่รู้ก็ค่อยๆว่ากันไป แต่เท่าที่ผมคิดได้ตอนนี้คือนี่ครับ การที่เราไม่โหลดชุดศัตรูการที่เราไม่โหลดชุดศัตรูหัวคูนั้นมันก็ช่วยนะครับเอาตรงๆคือช่วยนะครับช่วยนี่เห็นไหมคือคอลเลกชันนี้ผมโหลดไม่หมดนะแบบพวกแฟชั่นพวกเสื้อผ้าเนี่ยเราจะแบบโหลดแค่ชุดเราให้เราแบบโหลดแค่ชุดเราพอครับให้เราแบบมีความแบบคิดว่าเราโหดอยู่คนเดียวอ่ะเพราะว่าถ้าเราแบบไปเห็นศัตรูอยู่ใน map นะครับผมมันก็ศัตรูเหมือนไก่เหมือนบอทอะไรอย่างงี้นะที่ทุกคนเห็นผมยิงโหดๆอ่ะแล้วแบบทุกคนคิดว่าแบบทุกคนเคยเม้นมาใต้คลิปผมยิงบอทยิงบอทเหมือนเก่งคือผมไม่ได้ยิงบอทนะผมใช้จิตวิทยาฟรีไฟมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมวิธีนี้ช่วยได้จริงนะแล้วบางครั้งแบบเราก็ปรับอันนี้ได้นะครับปรับกราฟิกให้มันเป็นราบรื่นถ้าเราปรับกราฟิกให้ราบรื่นบวกไม่โหลดชุดศัตรูหัวคูบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายบอกเลยครับวิธีนี้สั้นๆได้ใจความมีแต่น้ำไม่มีเนื้อถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แดนนี่คนหล่อหน้ามนต์ด้วยนะครับบุยบุย